สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนปลูกไม้มงคล ชื่อว่าต้นกวักมรกต หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาต้นนี้กันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าเมื่อผู้ใดนำมาปลูกไว้ในบ้านในเรือนในตัวอาคารแล้วจะเสริมดวงโชคลาภบารมี เงินทองไหลมาเทมา เพราะชื่อเขาก็คือกวักนะคะ ก็น่าจะกวักแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาบ้านของเราหรือให้กับผู้ที่ปลูกเลี้ยงดูแล ซึ่งต้นกวักมรกตก้านของเขาจะอวบยาว แล้วมีใบเรียง คู่กันแบบนี้ตั้งแต่โคนจนถึงปลายเลยค่ะ แล้วเขาก็มีใบที่มันวาวสวยงามมันแผลบเลยค่ะ นี่คือจุดเด่นของกวักมรกตนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาขยายพันธุ์เขาด้วยการปักชำง่ายๆเลยค่ะ ขอเคลียร์สถานที่สักครู่ค่ะ แล้วก็ในการที่เลือกต้นกวักมรกตไปปลูก เราจะเลือกกิ่งที่เขาแก่ได้ที่ก็คือมีสีเขียวเข้มแบบนี้ แล้วก็หากิ่งที่เขาค่อนข้างตรงนะคะ ใบเขาจะสวยมากๆ เลือกเอากิ่งก้านที่สวยว่างั้นเถอะค่ะ แช่ในน้ำให้เขาสดชื่นค่ะ ตอนนี้เรามาเตรียมดินกันค่ะ เราได้ดินมาจากร้านขายต้นไม้ มีส่วนผสมของดินร่วน ขุยมะพร้าว แกลบดำ เหมาะกับการปักชำต้นไม้อย่างดีเลยค่ะ วันนี้เราจะมาปักชำในกระถางพลาสติกกันนะคะ อ๋อ ในดินนี้ลืมบอกไปเขามีปุ๋ยคอกเป็นส่วนผสมด้วย ซึ่งน่าจะสมบูรณ์ดีแล้วนะคะ ดังนั้นในช่วงในการปักชำเราจะยังไม่ใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมนะ นอกจากปุ๋ยเม็ดละลายช้าค่ะ ใส่ได้อันนั้นไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวเรามากะดูนะคะ อันนี้เป็นกระถางขนาด 12 นิ้วค่ะ เพื่อนๆจะปักลงดินก็ไม่ผิดนะ แต่ขอให้เป็นบริเวณที่แดดไม่จัด รับแสงแดดวันละไม่เกิน 2 ชั่วโมงตอนเช้าได้นะ ใบนี้เราเคยตากแดดนานๆ เขาเหลืองค่ะ แล้วก็เหี่ยวตายไปเลย แล้วรองก้นกระถางด้วยถ่านหุงต้มและกาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับช่วยเก็บความชื้น เราล้างเขาให้สะอาดก่อนนำมาใช้ปลูกต้นไม้ เราใส่ดินไปเล็กน้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดละลายช้าอย่างที่บอก เขาจะค่อยๆซึมเป็นอาหารของพืชของเราในวันที่พืชเราเริ่มมีราก พืชของเราก็จะไม่อดตายนะเพื่อนๆ เพราะเราเตรียมคลังอาหารไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เขามีกิ่งก้านที่ยาวกวักมรกตเวลาที่ปักลงไปพยายามกดดินให้แน่นๆด้วยนะคะ เราต้องก่อนจะปักลงไปเราใช้นิ้วมือค่ะ นำทางร่องรูเจาะรูนำทางลงไปก่อนนะ เพราะก้านเขาค่อนข้างจะนิ่มเดี๋ยวเขาจะหักถ้าเราจิ้มลงดินตรงๆไปเลย เราเติมดินค่ะ เราลืมบอกเพื่อนๆไปนะในการปักชำต้นกวักมรกต เขาเป็นต้นไม้ที่ชอบความการระบายน้ำที่ดีมากเลยนะ ไม่ชอบแช่น้ำ ไม่ชอบน้ำขัง รดน้ำในปริมาณที่พอดี ดังนั้นเราจะใช้ดินปลูกที่มีส่วนผสมของทรายหยาบด้วยนะคะ แล้วก็ในการที่นำทรายหยาบมาโรยทับโคนแบบนี้ก็ช่วยในการยึดโคนไม่ให้เขาเอ็นไปตามลมมากเกินไปค่ะ เขาจะได้ติดรากเร็วๆนะ เราจะเติมทรายตั้งแต่ครึ่งกระถางขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ หรือใครจะผสมดินปลูกกับทรายไปเลยยิ่งดีนะคะ บังเอิญว่าเราอาจจะผิดขั้นตอนไปนิดนึงค่ะ ต้องขอโทษที แต่ยังทันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราใส่ดินไปยังไม่เยอะดังนั้น เราก็จะผสมทรายหยาบเพิ่มเข้าไปค่ะ ทรายหยาบจะช่วยให้ดินมีความเย็นและมีเก็บความชื้นได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าข้างล่างเรามีกาบมะพร้าวสับเนาะ เสร็จแล้วเราจะไปรดน้ำกันค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ตั้งเขาไว้ในร่มสัก 15 วันนะ แล้วก็ให้เขารับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้าได้ค่ะ